สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยมาอยู่อาหลักกิโลนะคะเนาะมาตามตัวเลขอาจารย์ย่าเนาะค่ะเนาะอ่ะงวดเมื่อกี้เนี่ยเข้าสามตัวแตกนะคะสามตัวแตกวันนี้มาตามความฝันของอาจารย์ยาหลักกิโลของเรานะคะหลักกิโลให้โชคเด้อค่ะนี่ค่ะอ่ะเข้ามาตามความฝันเอ่องวดวันที่สิบหกกรกฎาเนาะค่ะว่าเพิ่นใดตัวใดเนาะค่ะไปเดี๋ยวเพชรพารวยพาไปสอบถามเนาะค่ะเนาะว่าฝันแบบใดใดตัวใดเนาะค่ะเนาะอ่ะ สิบหกกรกฎาเนาะค่ะนะงวดเมื่อกี้สามตัวแตกเนาะค่ะสามตัวแตกอ่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวเพชรพารวยพาไปสอบถามเนาะค่ะอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยหน่อยเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรพารวยเนาะค่ะเนาะ ให้หาแนวทาง มาให้ เอฟ ซี ได้เสี่ยงโชคนะคะเนาะเพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะนะ อ่ะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่สิถึงนี้เนาะค่ะอ่ะไปเลยค่ะ ไปตามตัวเลขอาจารย์ย่าของเฮาเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีอาจารย์ย่าเนาะค่ะเนาะ
เอา
เอา
ครับ
ไม่ไหม
ครับความฝันอาจารย์ยาเห็นว่างวดที่แล้วเข้าสามตัวตรงอาจารย์
เราจะ
ครับสามตัวตรงครับ ตัวกันนะครับ ให้ตัวกัน เข้าตัวกัน ฝันว่าตาเซ ให้ปลาห้าห้าตัวตายสามตัว ตายสามตัวผมก็ตีให้ห้าศูนย์สาม ปลาก็ ให้ห้าไหมห้า ตายก็ศูนย์ สามก็ตีเป็นสามเลยสามตัวตีเป็นสามห้าศูนย์สาม
อืมอันนี้คืองวดฝันงวดที่แล้วเนาะ
ครับ
ฝันงวดที่แล้ว
เอาตรงนึกว่าไม่เข้าเข้าตรงๆเลย ที่จริงผม ชอบสิบแปดไม่ออก ว่าสารมันขึ้นสีแดงหมดเนาะ พอลักไปก็ตั้งใหม่ขึ้นสีแดงหมดเลยนึกว่ามันจะออกสิบแปดไม่ออก เพราะว่าเลขที่สารนี่แข็งมาก
ไปออกเลขฝันจ่อย
แข็ง ครับ ไม่ออกออกเลข กัน
แล้วงวดนี้เป็นไงบ้างฝัน
ครับ วันนี้ฝันนะครับวันนี้ฝันแล้ว
ฝันว่าอย่างไรอ่ะเราให้ฟังนิดหนึ่ง
วันนี้ฝันว่า วันนี้ฝันว่าที่ ขับรถหกล้อไปสองแถวไปตรงสามแยก จอดว่าจะไปงานศพไม่ได้ไป เห็นนกตัวเห็นนกตัวหนึ่งจับมา จับมากลับมาหารถรถก็โจรลักไปก่อนไม่ได้เลยรถหายรถหาย วันนี้ปกติให้ เลข แล้วก็ยังเดี๋ยวมันไม่ออกเลข เดี๋ยวจะฝันตัวกันอีกตรงนี้ ตัวกันก็ฝันว่า ตามหา ผู้เฒ่าตาย ตามหาผู้เฒ่าตายผมก็ฝันให้ผมก็ ตีให้แล้ว ครับงวดนี้ ผมมั่นใจนะครับงวดนี้มั่นใจเหมือนเดิม มั่นใจกว่า ก่อนๆนู่น งวดนี้มั่นใจ ว่าจะมาสองตัวหรือสามตัวคอยดู นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะ
คอยดู ผมว่าต้องเข้าแล้วไม่อยู่หรอก ดูดูแล้ว เหมือนทุกครั้งนี่ที่จะออกสามตัวนี่ ตาทางขวาดิ ปิ๊บมันแบบไหนมันตึกตึกติ๊กตึกอยู่ทั้งวันสามสี่วันห้าวัน
อ๋อ กระตุกเนาะค่ะ
แล้วมันกระตุก มันสี่ห้าวัน ถึงวันหวยออกเสร็จปั๊บหายเลย
อืม
โอ้โหวันเป็นเพราะอันนี้เอ๊ะก็ว่า ถึงตากระตุกไม่หยุด อยู่เป็นอาทิตย์เนาะปล่อยไปแล้ว
ไอ้กระตุกกระตุกยังครับเนี่ย
เอาเลย วันนี้ยังไม่กระตุก คอยดู ไม่กระตุกเหมือนจะเข้าแล้วเลย ครับ
เข้าแล้วล่ะ
ฝัน
อย่าเหมือนเข้าแล้วล่ะ
ครับเข้าแล้ว
งวดนี้มั่นใจมากเนาะ
ครับ มั่นใจ
เอามันใจก็เอามาโชว์เลยดีกว่าเนาะแบบ
ครับ ครับ
โชว์แล้วก็เล่าความฝันต่ออ่ะ
นี่เลยให้ดูตัวเก่าก่อนนะครับ นี่ตัวเก่าครับ
ค่ะ
นี่ตัวเก่า ครับนี่ตัวกันนะครับ ฝันว่าตาเซให้ปลาห้าตัวตายสามตัวนี่แหละ
เดี๋ยว
ผม ตีให้
ตัวกันเข้าตรงๆเลย
ครับเอาตรงๆครับ ครับ นี่ตัวใหม่ครับงวด
อันนี้งวดก่อนเด้อนี่เด้อ
ไม่
นี้
งวดก่อน
งวดก่อนนะครับ
ครับงวดก่อนนะครับเมื่อกี้นี่ งวดนี้ครับนี่งวดนี้ผมให้เลยครับนี่
สิบหกกรกฎานะคะ
ครับสิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด ครับนี่
อันนี้ตัวกันอีกแล้วอาหารตัวกันนะ
ไหม ครับเดี๋ยวตรงนี้ก่อนนี่
อืม
นี่ครับตัวกันครับสามเก้าศูนย์
ตัวกันสามเก้าศูนย์ อ่ะเลขสองหางก็มีห้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้านะคะเนาะ
ครับ ครับ
หกหนึ่ง ตัวกันเลขสามตัวเนาะค่ะสามเก้าศูนย์นะคะ
ครับ ครับตัวกันเหมือนเหมือนห้าศูนย์สามครับเนี่ย ตัวกัน เหมือนเดิม
อ่ะ
ครับ
ทำไมตีได้เก้าศูนย์ เล่าให้ฟังในความฝันเป็นยังไง
อะไรครับ
ความฝัน ที่ตีเลขเนี่ยฝันยังไงถึงตีได้เก้าศูนย์
อ่าตัวนี่แหละครับ
ครับ
เก้าศูนย์ได้มายังไง
สาม เก้าศูนย์ เก้าศูนย์กับสติเก่ามันเคยออกแบบนี้หวยที่เคยผ่านมาที่เคยออก ครับ ผมเจ็ดเก้าเหมือนกันผมก็จะตี
คือ
ถ้ามันถ้ามัน แปด แปดเก้าแล้วมันจะลดมามันจะลดมาเต็มหนึ่งมันจะออกบางทีมันเคยออกมามันออกเก้าเก้าเจ็ด แบบนี้ผมตีแบบนี้ให้ เลข หกหนึ่ง
อืม
ที่เคยออกมาสรุปสติเก่าเคยออกมาแล้วมันออกแปดเก้าหรือเก้าแปดมันจะออกหกหนึ่งตาม
อืม
เหมือนทุกที่ผมเคยเคยให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
อืม
แบบนี้แหละ
แล้วหาศูนย์ล่ะค่ะ
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์นี่ก็เหมือนในตัวเก่าตัวเก่าเหมือนกัน ที่ ห้าศูนย์สามเดี๋ยวมันจะเหมือนไอ้ตัวนั่น เหมือนห้าศูนย์สี่ นี่ผมตัดให้ตัวนี้ ไม่มีที่ไปแล้วมันจะเหลือตัวนี้เหลือห้าศูนย์ ครับมันจะเหลือห้าศูนย์ตัวนี้ ครับนี่
ครับยังไงก็มาใช่ไหม
ยังไงก็มา
อ่ะยกขึ้นอีกจ้ะ
ไม่มาตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่งแหละ
ค่ะ
ครับ
มั่นใจมั่นใจมากวันนี้
มั่นใจ ผมมั่นใจครับตัวนี้ เลขทั้งหมดที่ผมมั่นใจต้องมา
แล้วไอ้สามศูนย์เก้านี่เป็นความฝันบ่ค่ะ
ความฝัน
ฝันว่าคนแก่ตาย
คนแก่ตายแล้วตามตามนี่แหละตามหาคนแก่ตาย
ผู้เฒ่า
ตามก็สามเท่าก็เก้า ตายก็ศูนย์ ผมตีให้แบบนี้
อ๋อ
ครับ
เลขเก่าด้วยเนาะ
นี่แหละ ครับ
อาจารย์ยานะครับ
ครับ นี่แหละเลขที่ท่าน
อาจารย์ยาหลักกิโล
ชอบ ครับ
แล้วมีอะไรฟันแกกับหลักกิโลบ้างไหมทุกวันนี้อยู่หลักกิโลมานาน
งวดนี้ไม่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 เห็นเลยไม่
ไม่ไม่เห็นปูไม่ฟันเลย
ไม่ฝันงวดนี้ไม่ฝัน แต่เมื่อ ฝันเข้าหลักกิโลมั้ง หกหนึ่งนะหนึ่งนี่กับทางนี้มีสิบหก
ห้า
กับห้า
อืม
ศูนย์
ศูนย์เหมือนเหมือนกัน
ค่ะห้าศูนย์
อ๋อค่ะ
ครับ เหมือนกัน
ห้าศูนย์กับหกหนึ่งนะคะ
ครับ
ศูนย์หกหนึ่งเนาะหลักกิโลไม่ค่อยออกงานแล้วเนาะ
ห้าศูนย์หกหนึ่ง ครับไม่ออกนานแล้ว
วันนี้น่าจะมา
อาจจะมา
คือห้าศูนย์นี่คิดว่า ชอบ
ชอบ
ค่ะอาจารย์ยาว่าชอบหาศูนย์เนาะคิดว่ามันสิมางวดนี้นะคะ
ครับมางวันนี้ ถ้าไม่ชอบถ้าไม่ชอบก็ผ่านถ้าชอบก็ ลองเอาดู
ค่ะ
ละเล็กละน้อย พอได้กับข้าวกิน
ในใจ ในใจอาจารย์ยาชอบตัวไหนมากที่สุดใน
ผมผมชอบหกหนึ่ง ชอบหกหนึ่ง
เลขในหลักกิโลเลยหกหนึ่ง
ครับหลักกิโลแล้วก็ตัวกันนะครับ
ตัวกันสามเก้าศูนย์
สาม สามเก้าศูนย์ ครับผมชอบตัวนี้ เหมือนชอบเหมือนที่ผ่านมาแหละผมชอบ
มั่นใจกว่างวดที่ผ่านมาเนาะอาจารย์พูดอย่างนี้เนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับ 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 มั่นใจ
ค่ะ
ครับ
เป็นความมั่นใจของอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะก็ให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับ
มั่นใจ ครับเป็นแนวทาง
แนวทางของอาจารย์ยาเนาะ
ครับ
ค่ะ แอดไม่ได้มาตามเนาะงวดก่อนนะ
ไม่ได้มาตาม
มาได้มาตามออกสามตัวตรงๆเลยนะคะ
ครับ
ห้าศูนย์สาม
อันนี้ตามก็ยังไม่ซื้อเอา
เพชรพารวยบอก
เพชรพารวย
นานแล้วนะครับ
ตามตลอด
ตลอดได้ครับถ่ายทำอีก
แต่ไม่ซื้อเอาไปซื้อนู่นประเทศนอก
เอฟซีนะครับก็มี
อืม
เพชรพารวยซื้อแต่เก่าหนึ่งหนึ่งเก้า
จำไม่ได้ว่าเคยไม่ได้ออกมา
ครับ
เรื่องมีสอง
แต่งวดนี้อาจารย์ยาบอกว่ามั่นใจนะคะ
ครับ
มั่นใจตัวกัน
ครับมันใจตัวกันกับตัวตัวเม็ดเดียว
ชอบตัวกัน ค่ะตัวเม็ดเดียว
ครับ
ก็ให้ไม่เยอะเนาะค่ะเนาะ
ไม่เยอะหรอก
ค่ะ
ครับ
เม็ดเดียวคือหกหนึ่งเนาะ
ครับ
ห้าศูนย์ด้วย
ครับ ตอนนี้ เอฟ ซี ก็โทรมาถามเรื่อย
อืม
ครับ
เพราะจะเพราะว่าอาจารย์ยาให้แตกสามตัวตรงเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ค่ะ ก็หลายๆช่องเนาะที่ได้ลงไปกับอาจารย์ยาหลักกิโลเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ แตกสามตัวกับเจ้าของที่อยู่ในหลักกิโลเนาะอาจารย์ยาส่วนมากก็จะเข้าสองตัวเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับสองตัว
เจ้าของ
ก็ต้านจะเข้าทีหนึ่ง
ค่ะ
สามตัว
ค่ะงวดนี้ก็ภาวนาขอให้ได้สามตัวอีกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถือว่าอาจารย์ยาก็มั่นใจมากว่าอย่างนั้น
ครับครับ ครับ
ค่ะ
นะคะมั่นใจกว่างวดที่ผ่านมาด้วย
ครับ
ค่ะ
เนาะ
อาจารย์ยานี่คือ คนที่นอนเฝ้าที่นี่อะค่ะ ดูแลที่นี่เนาะค่ะเนาะดูแลหลัก
ค่ะ
ครับ
กิโลนอนเฝ้าที่หลักกิโลเนาะค่ะเนาะ
เจ้าของที่ด้วยเนาะ
ครับดูที่ด้วย
เจ้าของที่
ค่ะ
ตั้งแต่ไหนมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับตั้งแต่
ค่ะ หลักกิโลโดน
บุกเบิกบุกเบิกหลักกิโลมาครับ
ค่ะตั้งแต่หลักกิโลโดนทุบอีกเนาะ
ตั้งแต่บุกเบิกมาใหม่ๆ
จ้ะ
ครับ
ตั้งแต่นู้นด้วยเนาะหลักกิโลเก่า
ครับแต่นู้นสามสี่ปีแล้ว
เออหลักกิโลเก่าถึงมา
ค่ะ ตั้งแต่อยู่ข้างทางอะเนาะจนย้ายมานี่
ใช่ ค่ะ
ครับตั้งแต่เพชรพารวยยังไม่ได้ตั้ง
มีช่องเหรอ
ยังไม่มีช่องเลย
<chuckles>
จ้ะเดี๋ยวนี้มีช่องเป็นของ
ค่ะ
อ่านี่มีช่องแล้ว
ตัวเองแล้วเนาะ ค่ะ
ไปมาไปมาอยู่ไม่ได้มันดังเกิน
<laughs> เลยต้องทำช่องขึ้นมาเนาะ
เออ ผมอยู่นู่นผมก็ให้เขาก็ถูก
อา
บ่อยเหมือนกัน
ค่ะ
ครับอยู่นู่นเนาะ
ตอนที่อยู่ฝั่งนู้นใช่ค่ะ
ครับ ถูกบ่อย
อืม
ค่ะ
ครับมาอยู่นี่ก็ถูกบ่อยเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ล่าสุดนี้คือสามตัวแตกเลยเนาะ
ครับรอบนี้
ที่หลักกิโล
ครับสามตัวแตก
ค่ะ
งวดก่อนนั่นก็ให้อะไรให้ห้าแต่ผมไม่ได้ปล่อยไปห้าเนาะที่จริงตาซีให้ห้าแปดเก้าผมก็ปล่อยไปแต่แปดเก้ามันออกห้าเก้าแปด
อืม
อืม
ผมไม่ได้ปล่อยไปสามตัวปล่อยไปสองตัวผมว่าให้แต่บนข้าวสองตัวก่อนก็พอแล้ว
ค่ะ อือฮึ
โอ้ยเข้าไปถึงสามเลย
ค่ะอ่ะสุดท้ายนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ยามากๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ภาวนาขอให้เข้าขอให้ได้อีกเด้องวดนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางเด้อค่ะเป็นแนวทาง
ขอบคุณค่ะ จะเป็นเพียงแนวทางนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์ยา
ค่ะเป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
อ่ะขอบคุณค
ครับสวัสดีค
ค่ะ
่ะสวัสดีค่ะ
รับ